ครับ ก็สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับเด้อ โดนแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ พักเที่ยงกินข้าวครับผม กับข้าวตำบักหุ่งนะครับ ครับ ใส่ปูดองนำเนาะครับเนาะ นี่ก็เกาเหลาเนาะครับ ครับ เกาเหลาออกแดงแป๊ด บ่เผ็ดปานใดครับ มันสีนี่เนาะ อันนี้ต้มปลานะครับ ต้มปลานิลนะครับ เหลือแต่หัว <laughs> กับก้าง ครับผม ครับ กำลังนั่งกินกับครอบครัวจากเฮ็ดงานนะครับ ครับ ข้าวเที่ยงนะครับ ตาแซ่บ โอ้ นี่นะครับ ปูนะครับ ปูดองนะครับ ปูนาบ้านเฮานี่ครับ ปูดองนะครับ เอามายำนะครับเนาะ จะยำ แซ่บครับ แซ่บ ปูดองบ้านเฮาเอามาจากบุรีรัมย์นะครับ นี่ก็มาเฮ็ดงานอยู่นครปฐมนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งเสาโครงอยู่นะครับ ครับ กำลังกินข้าว นี่ครับ น้ำพริกกระป๋อง ผักตำนิลนะครับ ผักตำนิล ผักตำลึง ภาษากลางก็ผักตำลึง ภาษาอีสานก็ ภาษาอีสาน ภาษาลาวก็ผักตำนิล อันนี้ผักอิหยังก่อน
ผักจอง
ผักกันจองครับ มื้อนี้ก็มีนะครับ นครปฐมก็มีนะ ขาย เพิ่นขายมัดละ 10 บาท 5 บาท 10 บาท ก็ซื้อกินนะครับ อยู่นี่มีแต่ซื้อนะครับ เงินทั้งนั้นนะครับ อาหารเที่ยงครับ ก็บ่ได้ไลฟ์คลิป บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วเนาะครับเนาะ บ่ค่อยมีเวลา อันนี้ก็ไปส่งลูกหลานมาแล้วครับ ลูกหลานเอาไปเรียน ตั้งใจให้คนหนึ่งบวชก็บ่บวชซ้ำ บวชแล้วก็สึกกลางคันเนาะครับ อยู่บ่ได้ โอ้ แต่เสียดาย วาสนาเขาบ่มี บ่มีรายจ่ายค่าดอก ค่าเรียนยังบ่มี เรียนจบปริญญาเอกเขาก็บ่ได้เรียน บ่ได้หยัง ก็สึกครับ กลับมา มาเฮ็ดงานได้ 2-3 มื้อแล้ว ครับเนาะ ครับ แซ่บ นะครับเด้อ นี่ตำบักหุ่ง โอ้ แซ่บแน่เนี่ยครับ นี่ครับ เนี่ย คำใหญ่ๆ ความสวย ข้าวยังงามเหมือนกัน ข้าวมะลิงาม ต้องแซ่บปูดอง
มันเป็นไทยคักนะ
<laughs> สไตล์ลุงเข็มเนาะ มันจังซี่แหล้ว สไตล์กินอาหารทุกอย่างของอีสานนะครับ แต่นี่บ่ว่าแต่อีสานนะครับ คนภาคกลาง คนเหนือ คนใต้ กินเบิดนะครับ ส้มตำ ตำบักหุ่ง อันนี้น้ำพริกแมงดาหอมครับ ครับ ใส่ข้าว กิน ครับ แล้วก็น้ำแดง เผ็ดจ้าเลย เกาเหลา เกาเหลาอยู่นี่บ่แพงครับ เต็มถ้วยบางใหญ่นี่ 30 บาทครับ บ่ค่อยแพง ก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าแซ่บครับ ผักบุ้ง ลูกชายนี่มักครับ สั่งกินตลอด ปลานิล ปลานิลนำมาจากบุรีรัมย์ สิเบิดแล้วก็แซ่บครับ <coughs> ใส่ข่านะครับ กินหลายๆ ก็กันโควิดนะครับ ข่า อันที่แดงๆ นี่ กุ้งนะครับ กุ้งแห้ง นี่ครับ ครับ แซ่บ หมู่เพิ่นก็อิ่มกันที่เบิดแล้ว เหลือแต่ผม เด้อพี่น้อง เอฟซีทุกท่านครับ มากินนำกันนะครับ น้ำมีปู เนาะ เผ็ด <coughs> น้ำมูกย้อยครับ เผ็ดหลาย ผักมากินนำ ผักกันจ่อง ผักกันจ่องหรือผักพายเนาะ บางแห่งก็เอิ้นผักพายนะครับ บางแห่งก็เอิ้นผักกันจ่อง ทางบ้านผมอยู่มุกดาหาร เอิ้นผักพาย อยู่ทางบุรีรัมย์เอิ้นผักกันจ่อง
พายคือกันนั่นนะ
ผักพายติแม่ แล้วคนเอิ้นเนาะ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็ขอลงเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะมีคลิปแนวดีๆ ก็จะเอามาลงอีกเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ